โอ้โห พี่น้องเอ้ย ป๊าดติโท โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง มาเจออีกแล้ว บ่ เฮาบ่มาพ้อแม่พี่น้อง เพีย อุ้ย ขาเราเอา สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาลุยกันต่อเลย โทรหาน้องเพิ่นแล้ว น้องเพิ่นเข้าอีกฝั่งหนึ่ง ก็เลยว่าโอเค เดี๋ยวพี่แพทไปหาเก็บไปเลยค่ะ คนสวย ไป เฮาก็พ้อเห็ดอีกแล้วพี่น้อง เก็บไปนี่ละ ไปเรื่อยนี่ละ ม่วนๆ ฟินๆ คือเก่านะจ๊ะเนาะ ดอกแรกแหกหมานจ้า ก็ยังอยู่กับน้องนานาคนสวยเนาะ แต่ว่าน้องเพิ่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ เปิดมากะแหกหมานเลยจ้ะ ดอกแรกของคลิปนี้เนาะ แต่ว่าพี่นะ ฮอย <laughs> ฮอยเขาเจ้าตัดพุ้นนะ <laughs> อุ้ย ขอโทษเลยจ้ะ ใส่เท้า ขอโทษขออภัย ไป ไปลุ้นๆ ต่อๆ เลยจ้ะ ห่วย ฝนคือมาละบัด พยากรณ์อากาศคือจังว่าฝนบ่ตก ทั้งลมทั้งฝนบัด ลมซื่อๆ ก็พอเด้อ อย่าฝนตกเถาะ ลมแค่นั้นก็พอแล้วจ้ะ หาต่อจ้ะ หาต่อ หมานหมานหมาน เจอคู่แฝดอีกแล้ว เอ้า โอ้ย บ่ได้หมานแล้วนะ มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน <laughs> พยายามสิบ่ตกเด้อ ว้าย อุ้ย มาดาม เกือบ นึกว่าเห็ดหัวหัก เกือบแม่นเห็ดหัวหัก เฮ้ย มาเอาอีกดอกหนึ่งจ้ะเพีย อีกดอกหนึ่งจ้ะ งามอยู่เด้นี่ งามจ้ะ งาม งาม สวย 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 ให้เบิ่งเห็ดไปนำเนาะ นี่ เผื่อมีพ่อพี่น้องอยากเห็น หมานหมานอยู่ หมานหมานอยู่ หวังว่าน้องนานาคือสิได้เก็บอยู่เด้อ เพิ่นว่ามีอยู่พี่แพทฝั่งนี้ว่าซั่น เออ เก็บไปน้องเอ้ย มีก็เก็บไป ย่านน้องบ่ได้เก็บเห็ด เอ้ย คันมาเก็บนำกันอยากให้ได้นำกันนั่นล่ะจ้ะ เห็ดมันก็มีปะปายเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีพอให้เฮาได้เก็บได้เล็มหั้นนะ นี่เบิ่งดอกนี่ <laughs> พอได้อยู่ นี่จ้ะ มาพ่อแม่พี่น้องตัดขา พักเบรกตัดขา นำหาน้องบ่พ้อ <laughs> เข้าไปทางใดกันบุนี่ เพิ่นน่ะเอิ้นหาน้องเพิ่นลั่นป่าอยู่ แต่มันบ่เป็นตาหลงดอก มันได้ยินเสียงรถอยู่ อีกอย่างหนึ่งน้องเพิ่นเดินป่าประจำ เพิ่นบ่หลงดอก ดอกนี้งาม เดี๋ยวสิโทรถามว่าเขาฝั่งใดกันแน่ แต่เพิ่นว่ามีเห็ดอยู่เพิ่นว่า ว่าแต่ว่าเพิ่นได้เก็บนั่นเถาะเนาะ โอ้ย นี่งามเด้อนี่ เดี๋ยว พอดีละ เฮาเอาเห็ดไปเก็บไว้ในรถ ไปลุ้นไปลุยกันต่อ มันบ่งามก็เอาออกไป มันเหลืองๆ เอาไป ตัดออกหลายๆ เลยพี่น้อง มันจะหนักเนาะ โอ้ย นี่ ได้แต่หัวนะจ๊ะ นี่เข้ามาป่านี่ได้ดอกเดียวนี่ เข้ามาอีกฝั่ง นำหาน้อง ฝั่งนั้นเมื่อกี้ได้ลุ้นได้ลุยอยู่นะ นี่ เดี๋ยว บ่แน่อาจจะกลับไปฝั่งเก่าหั่นล่ะ เอาเห็ดไปเก็บไว้รถก่อนเนาะ งามงามต้น ตัดขาจั่งซี้มันค่อยบ่สะท้อนแสง สุดยอดความฟิน จั่งว่าอากาศดีหั่น โอ้ย ตัดไปตัดมาเหลือหน่อยเดียว นะ เห็นบ่ มันเน่า ตัดลงเลิกเลย ได้แต่หัว เอาไปเอามาได้แต่หัว อันนี้ถาก เคลียร์ถากออกก่อน นี่จ้ะ โอ้ ไป เอาเห็ดไปไว้รถ เดี๋ยวโทรหาน้องนำ แล้วเข้าป่าใด เอาเห็ดเก็บแล้วมาลุยกันต่อ โอ้ย เราเน่าตัวนี้ โอ้ย นำหากันบ่พ้อ <laughs> นี่ บ่เป็นหยัง พ้อยามใดก็พ้อยามนั่นละ อยู่ป่าใกล้ๆ กันนี่แหละ แต่ว่านำหากันบ่พ้อพี่น้องเอ้ย แต่อยากหัวบ่ ไป เก็บ เก็บ เฮาก็พ้ออยู่แต่ว่า ไว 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 <laughs> อุ้ย ถืกกินจนว่าตะเลือตนเนาะ อุ้ย ได้แต่หมวก เบิ่ง ฮอยเขาเจ้าตัดเอา นี่ ดอกน้อยมันจ้ะ มันขึ้นมาใหม่พี่น้อง ป๊าด ข่อยเห็นรถจอด ข่อยก็นึกว่าข่อยสิบ่ได้เห็ดแล้วล่ะ โอ้ย เดี๋ยวงัดทางงัดก่อนเด้อ งัด โอ้ย แตกเบิด โอ้ย เจ้าอยู่แนวใดพุ้นนะ โอ้ย บ่ได้ดอก ได้ส่ำนั่นล่ะ เอาส่ำที่ได้นั่นล่ะ เพียดอกหนึ่งพี่น้อง งามขนาด สวยสวย หมานหมานอยู่จ้ะ งามงาม ปิดไว้ ปิดไว้ นี่อีกบ่ หมาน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  เก็บ เก็บน้องนานา พี่แพทก็พอได้เก็บอยู่ เพิ่นว่าทางเพิ่นมันดอกตะมุตะมิ เพิ่นว่า ต้องหาน้องน้อง จะไปอยู่แก่ใด เข้ามาป่าใหม่นี่คราวเดียวเบิ่งเด้อ ดอกนี่สงสัยสิใส่บ่ได้ เป็นรา แต่มาลุ้นด้วยกันดอกนี้เด้อพี่น้อง พี่น้อง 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 โอ้โห แพทมักแฮงจังสีนี่ มัก มัก โอ้โห เฮ้ย พุ้นนะ โอ้ย สงสัยสิเน่า เน่า ดอกบักใหญ่หนึ่ง นี่ ลองมึงดู เอาได้บ่ ตัดออก เดี๋ยวไปเลือกเอา เสียดายเนาะ ผุ่นดอกหนึ่งเน่าจ้ะ ดอกนั่นก็เน่า โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง ครอบครัวเห็ดเผิ้งเกาลัดนี่คืองามคักแท้นี่ บ่เอาบ่ได้แล้วนี่ ตุปุอยู่เห็นบ่นี่ หนึ่ง เพิ่นนะ เพีย ขาลาวสั่นแต่ว่า <laughs> อุ้ย ครอบครัวเจ้าคือขาสั่นแท้ เจ้าเป็นครอบครัวขาสั่นแม่นบ่ นี่ <laughs> พี่น้องจ๋า งามหลาย โอ้ย นี่อีกจ้ะ อันสิออกย่างออกไปหาน้องแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องหาไปนำกันดีกว่า พ่อแม่พี่น้อง มันจะบ่พ้อกัน มันจะบ่เจอกัน ไป ไปเจอกันถนน นี่อีกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกสวยเลย จ้ะ อุ้ย สองดอกนะคะ ไม่ใช่ดอกเดียวเด้อ สองดอกเด้อจ้ะเด้อ งามอยู่ เดี๋ยวค่อยไปลุ้น ตัดขา ดอกนี้งาม นี่ ดอกนี้เขาค่อยเอิ้นว่างาม <laughs> งามสุดยอด เอ้า หันไปเจออีกดอกหนึ่ง เจอน้องหน้าๆ แล้วล่ะจ้ะ โอ้ย เน่า เละ เละตุ้มเป๊ะ ต้องสังเกตเพิ่นเห็นบ่ ฮักกะขึ้นพี่น้อง นี่ เอ้า แล้วคือส่งสิเละ คือจังว่าฮักกะขึ้น โอ้ย เละ เละตุ้มเป๊ะเลย เบิ่งติล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สวยงามนะจ๊ะ อยากได้จังสีทั้งเบิดนี่แหม ดอกนี่ล่ะคะ นี่ก็ตะมุตะมิอยู่เนาะ โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง มาเจออีกแล้ว พู้นนะ ฟังเสียงเด้อ อุ้ย พู้น ไปไป เดี๋ยวสิพาตัดขาแล้วล่ะ พาตัดขาก่อนเนาะ แล้วค่อยหาตัว มันน้อยโพดมากแล้ว เอาไว้ให้เพิ่นใหญ่ซะ เอาไว้ให้โตก่อน ใหญ่ก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บเนาะ มา ตั้งจุด ตัดขาเห็ดก่อนมัน เอาจุดงามๆ นี่ล่ะ ค่อยหาต่อเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย มา มา พ่อแม่พี่น้อง ตัดขาเห็ดกันเลยค่ะ ฟ้าวตัด สิได้ฟ้าวหาต่อ ซ้ำมีแดด บ่แม่นซ้ำมีแดด ซ้ำฝนบ่ตกห้ำ โอ้ งามอยู่ตัวละ ย่องแน่บ่ได้พุ้นน่ะ จะแม่นเล่าคัก ได้แต่หัวสุดท้าย อันนี้งามอยู่จ้ะ เห็นบ่งามก็ตัดออก อุ้ย อันนี้ผู้ใดคือ เจ้าเฮ็ดจังใดคือเฮ็ดหัวหักมาดาม เจ้าคือเฮ็ดหัวลาวหัก ผู้ใดว่าซั่น <laughs> ฮิ้ว ตะของนี่ล่ะ ขาลาวไปใส่ละบัด เกาลัดจะแม่นงาม ตัดขาเห็ดมันๆ ฟินๆ น่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มันก็ต้องตัดออกหลาย ตั้งกล้องไปแนวใดเนาะ เออ ให้มันเห็นจั่งซี้แน่ มาดามเอ้ย พี่น้องสิกะสิคอเอียงนำเจ้าละมาดาม ดอกนี่นี่ สุดยอดเลย สวย สวย สวยมากจ้ะ สวย ดอกเล็กดอกน้อยนี่ เอาเบิดเลย อ๋อ ฮู้แล้ว หัวต้นนั้นที่แพทมีอยู่ดอกหนึ่งที่มีอยู่สองดอกคู่กันละ อันหนึ่งเอาแต่หัวน่ะ จำได้แล้ว เห็ดนางไก่ลักเก็บ มีดอกเดียว โอ้ย กล้อง <laughs> กล้องล้ม ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ ตั้งใหม่ ตั้งใหม่ มันอยู่ในหม่องค่อย นี่เด้ สองดอกคู่กันนี่ที่ว่า ดอกหนึ่งน่ะได้แต่หัว จำได้แล้ว ดอกนี้ก็งามอยู่จ้ะ สวย นี่ ความสะอาดแล้วงาม เกาลัด อุ้ย พุ้นน่ะ เพิ่นเน่า พุ้นน่ะ หวาย อุ้ย เอาบ่ได้นะคะ มันเน่า ดอกนี่ที่งัดเอาเนี่ย ดอกงามอยู่ ตัดไปตัดมาบ่เหลือซะละ สวย ดอกนี่ เดี๋ยวเอาถิ่มหลายอยู่เด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ เออ มันก็กินอยู่ แต่ว่ามันกินบ่ฮอดเลิกปานใด อันตัวแมลงอะจ้ะ อุ้ย อันนี้สวยมาก เสียงลมเด้อจ้ะเด้อ คือกันกับเสียงฝนนี่ แต่ก็ตกใจนึกว่าฝนตกตลอดเวลา ตัวนี้นี่ สวยสวย ตัดออก จั่งซี้ งามอยู่ นี่จ้ะ อุ้ย ดอกนี่นี่สุดยอดความงามเลยเด้อ เพีย อยากได้จั่งซี้ทั้งเบิดนี่แหละพี่น้อง มันสิเฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิได้ หึ นี่แหม งาม ดอกนี้ ไป ไปลุ้นกันต่อนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า นี่ เฮาได้ เห็นบ่ เจออีกแล้วค่ะ เอ้า น้องนาน่าโทรมาแต่ยามใด หึ เอ้า รับโทรศัพท์ <laughs> พี่น้องจ๋า ยังไงเขาก็ใช่อยู่แล้วเนี่ย เนี่ย <laughs> นี่อยากได้อีกจัก 10 ดอกแบบเนี้ย งามๆ แบบเนี้ย เดี๋ยวค่อยตัด อันย่างนะก้นกันบางหนึ่งเสียอีกแล้ว <laughs> แล้วก็แพทตัดขาเห็ด น้องโทรหาแพทบ่ได้เห็นเนาะ เวลาใส่วิดีโออยู่ จกขึ้นมาคือขาใหญ่ คือขายาวแท้ เนี่ยเจออีกแล้วจ้า พี่น้อง อุ้ย อย่า ดีๆ เด้อมาดาม ย่านเห็ดหัวหัก เฮ้ย นี่จ้ะ พี้อีกดอกหนึ่งนะ เนี่ย นี่ดอกเนี้ย อย่างเนี้ยเราชอบมากเลยเนี่ย ว้าย แม่นสองดอกพี่น้อง โอ้ ดอกเดียวนั่นแหละ เราโง่ลงคงอยู่ ตกใจนึกว่าสองดอก น่าจะแม่นกับบ่แม่น โอ้โห พ่อแม่พี่น้องจ้า พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งเบิ่ง เห็นอะไรไหมคะเนี่ย โอ้โห พี่น้องเอ้ย ป๊าดติโท บักโม่บักแตง เฮ้ย เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่ง ข่อยพ้อหยัง แฝดสาม แฝดสยาม เนี่ย พุ้นนะ โอ้ย งามสุดยอดเลยเนาะ โอ้โห สวย สวย สวยงามจริงๆ ค่ะ พี่น้องคะ นี่รุ่นนี่ใส่นี่กำลังดี กำลังอ่อน แบบกำลังกินน่ะ แล้วก็นี่ดอกหนึ่งจ้ะ เฮ้ย งามคักงามแน่เนาะ โอ้ย ดีใจหลาย โอ้ย นั่นพี่น้อง นั่น เห็นบ่ แพทว่าอยู่มันผู้อยู่อยู่ โอ้ย แมนแมน โอ้ย หมานหมาน สุดยอดอีหลีเลยจ้ะ นี่อีกจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้โห <laughs> พุ้นนะ หวาย สุดฟิน สุดยอด ป๊าด เสียดายเห็ดดอกนี่เนาะ เฮาบ่มาพ้อแม่พี่น้อง เพีย อุ้ย ขาเราเอาได้ แพทจะเอา ดอกก็เอาได้ เพีย ป๊าดติโท บักโม่บักแตงเด้อ พ่อแม่พี่น้อง จัดฉากก่อน <laughs> พ่อแม่พี่น้อง พุ้นนะ อุ้ย <laughs> ไป ไป ไปลงกะต่าซะดีๆ สุดยอดมาก หม่องนี้นี่ได้หลายดอก นี่ข้างกะต่านี่อีกสามดอก สี่ดอก พ่อแม่พี่น้อง มา มา เอาเราลงกะต่าก่อนนี่แหม โอ้ย หมาน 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 นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ พี้อีกสองดอก น่ะ เห็นบ่ งาม นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ งามงาม โอ้ ฟินฟิน เก็บอีกจักหน่อย เดี๋ยวสิพาตัดขาอีกเด้อจ้ะเด้อ โอ้ สุดยอดความฟินความหมานเลย คมเบิงเพื่อมันพ้อ พี่น้องจ้า พี่น้อง พี่น้อง โอ้โห นี่ หมานหมานหมาน นี่อีกจ้ะ เบิงเบิง ปาด สุดยอดบ่คะ นี่ มีแต่ดอกงามๆ เด้อ แล้วก็นี่อีกนะ เนี่ย เนี่ย เราอยู่นำหญ้าจั่งซี้นี่ เบิ่งติล่ะ มีแต่ดอกงามๆ หวาย ฟิน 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 ฟินและอินและหมาน เพียอีก พี่อีกดอกหนึ่งนะคะ พูด สุดยอดไปเลยนะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง มาเจอกันอีกแล้ว สองคนตามหากันอยู่ ตรงนี้เยอะเลยนะ ตรงนี้เยอะเยอะ ใช่ เนี่ยดู พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่รอยตรงนี้รอยคนเก็บเหมือนกันอยู่ นี่ฮอยเขาเจ้าตัดขาถิ่ม สงสัยมันเน่า เพิ่นบ่เอา จ้า ใช่ พี่แพทก็เห็นรถจอดเยอะก็เลยไม่อยากพามาไง ความจริงก็ตรงนี้แหละที่พี่แพทส่ง GPS ให้อะ แต่ทีเนี้ยเห็นรถจอด ปกติรถก็จอด แต่บางทีเขาเข้าฝั่งนู้นไง ตอนที่พี่แพทเอารถมาจอดนะ เห็นมีสองคนพ่อลูกเดินถือถุงมาจากฝั่งนู้นแหละ <laughs> ใช่ บางทีเราก็คิด พี่แพทก็ว่าอยู่ น้องนานาได้โทรหาไหม โทรอยู่ใช่ไหม แล้วพี่แพทโทรกลับก็ไอ้นี่กัน คาดกัน สัญญาณ เอาลูกมันก็เอา พี่น้องเบิ่งเบิ่ง แพทแนมบ่เห็นเห็ด แพทย่างข้ามเห็ด เห็นไหม อ้าว พี่น้อง เนี่ย จริงๆ พี่แพทเก็บอยู่ตรงนี้แหละเมื่อกี้เนี่ย
นั่นน่ะ
เออ เอ้ย แต่อยากหัว
รอดูข้างในนะ
เออ โอ้ย งามงาม
เออ ตัดให้หมดเลย
งามงามงาม เออ แปลกเนาะ คนก็ได้ <laughs> เยี่ยว แต่อยากหัว อุ้ย เลิศเลิศเลิศ มาป่านี้เนาะ
ใช่
พี่แพทยังตัดไม่หมด
แต่กว่าเราจะหากันเจอนะ
ใช่ โอ้โห
ไม่รู้ว่ามาหาเห็ดหรือมาหาคน
หาคน คนเยอะมาก โอ้ย ฟินฟิน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่นี่นี่ เบิ่งเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอีกเนี่ย เนี่ย เบิ่งเบิ่ง ว้าย ใช่ โอ้โห เปิดออกมาแล้วก็เจอแบบ อ้าย <laughs> นี่ ดู เจอดอกนี้แล้วเปิดเข้าไปเห็นลูกสมุนก็ดูดอกนั้นดิ
แน่นมาก
มันเนี่ย ขามันแน่น พี่แพทต้องเอา ไม่เอาไม่ได้ ต้องเอา โอ้ย ดอกนี่มันเน่าเน่า น้องนาน่าเจอแฟมิลี่เพิ่น ว้าย อะไรเนี่ย โอ้โห พี่น้อง โอ้โห นี่ แน่นไม่แน่นไม่รู้ แต่ว่าถ้าเจออย่างเงี้ย หกดอกนะน้องนานา เจ็ดดอก นู่นน่ะมันอยู่ข้างในนั่นอีก นี่นี่ มาเก็บนะ พี่แพทถ่ายรูปเฉยๆ จ้ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ย พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ อุ้ย ขึ้นเป็นครอบครัวเนาะ สวยสวย นี่อีกดอกหนึ่งเด้อ นี่ดอกเล็กๆ เนี่ย จ้ะ ป๊าด นี่รอย รอย เนี่ย เยอะเลย โอ้ย แพทแล่น แล่นหายใจบ่ทั่วท้อง ย่านล้ม <laughs> อุ้ย ฟินฟินแฮงหมานหมาน เอาไว้มาตัดขาเห็ดกันต่อพ่อแม่พี่น้อง จะได้ไปต่อเนาะ ฟินคักสุดยอดเลยพี่น้องจ้า เนี่ย อุ้ย มีแต่ละดอกแต่ละดอก เนี่ย สวยๆ ทั้งนั้นเลย งามหลาย โอ้ ตัวนี้ ว้าย ตัวนี้ไม่งามแล้ว แต่ก็พอเอาได้อยู่ ตัดหลายกว่านั้น เดี๋ยวมันบ่เหลือ บ่อยากตัดหลายกว่านั้นเลย เดี๋ยวไม่เหลือ อยากไปเก็บเห็ดเหลืองก็อยากไปเนาะ ดอกมันใหญ่แล้วนะน้อง เห็ดเหลืองอะดอกใหญ่แล้วนะ ดอกไม่เล็กเหมือนตอนที่เราไปตอนนั้นนะ บ่แม่นนั่งเว้าผู้เดียวบ่พี่น้อง น้องเพิ่นไปไสแล้ว โตแล้วค่ะ พี่แพทไปมาหลายรอบแล้วนะ พี่แพทไปเกือบทุกอาทิตย์เลย ไปกับพี่จอยนั่นแหละ พี่น้องจ้าพุ่นนะ งาม เฮ้ย ม่วนคักมื้อนี้เก็บเห็ด มันมีเห็ดให้เก็บมันก็ม่วนจั่งซี้แหล้ว <laughs> ถ้าบ่มีเห็ดก็บ่ม่วนเด้อจ้ะเด้อ งอแงอยากกลับบ้าน เมื่อยแล้วว่าซั่น <laughs> ถ้าบ่มีเห็ดมันก็ แต่ว่าส่วนมากเฮาก็ได้เก็บอยู่ตลอดแหละ คันเฮามาเนาะ มาทีไรก็ได้ทุกที โอ๊ย จัดการดอกนี่ก่อน เอาเลย เอา ตัดออกหน่อยเดียว บ่ตัดออกหลาย ตัดนี่ ส่วนที่เพิ่น นี่ เฮ้ย เลิศ ใส่ได้เสย สุดฟินเลย <laughs> ลงตะกร้ามาดามไปซะดีๆ เดี๋ยวสิพาไปต่อ เดี๋ยวจะพาไปต่อนะจ๊ะ ต่อในคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้เก็บเห็ดกันจุใจแล้ว ฟินแล้ว เดี๋ยวไปต่อในคลิปหน้า <laughs> อุ้ยน่ะ ระวังระวัง มันลื่นน้องนานา
เกือบออกภาษาใต
พี่แพทน่ะหงายท้องหงาย้ อุ้ยเกือบ <laughs> พูดให้ขำอีกแล้ว <laughs> คำอุทานใช่ไหม ไอ้ลูกชายพี่แพทไอ้น้องบอลน่ะ วันนั้นไปกินข้าวบ้านพี่จอยทำงานกลับมากันเสร็จเนาะก็ไปกินข้าวกัน ทีนี้น้องเขาก็พี่จอยแกต้มไอ้นั่นน่ะ ตีนไก่
อือฮึ
แล้วทีนี้น้องบอลก็นึกขึ้นได้จะพูดว่าตีนนี่แหละเขานึกขึ้นได้ว่าถ่ายคลิปอยู่
อืม เออ
ในคลิปวิดีโอพี่จอย แล้วเขาก็มองหน้าแล้วเขาก็บอกว่า เออ เท้าไก่เขาว่า
โอ้เพราะใช่ไหม
<laughs> แล้วทีนี้เมื่อวานนั่งรถไปด้วยกัน พี่แพทก็ขำนึกในใจไม่กล้าขำกลัวลูกอาย เขาบอกงี้เพราะว่าคือไปกับแม่บ่อย แล้วก็ได้ยินบ่อยคำว่า คุณหลอกดาวบางทีเห็ดสวยๆแล้วขาไม่สวยเน่าอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วเขาก็เขาดูอะไรไม่รู้แล้วเขาก็บอก โอ้โหแม่ แม่นี่หลอกดาวจริง ๆ เลย เขาพูดถึงว่าเกี่ยวกับว่า มันอะไรสักอย่างนี่แหละหลอกคุณหลอกดาวแต่พูดไม่ถูก
เขาเป็นถึงเขาจะเป็นเด็กไทยแต่เขามาโตที่นี่ไงเขาก็เลยภาษาไม่ได้ใช้
ใช่ ก็เลยเพี้ยนไปนิดนึงแม่คุณ
อืม
<laughs> แม่ อันเนี้ยหลอกดาวจริง ๆ เลยแม่ว่าไง <laughs> พี่แพทก็นึกอยากจะขำลูกก็เลยปล่อยให้เขาพูดไปขำในใจ เขาจะพูดว่าคุณหลอกดาว
แค่พูดไทยแค่สื่อสารก็ได้แล้วเนี่ยพี่แพท ขนาดคนไทยมาอยู่นี่นานๆลืม
ขำ ใช่ ใช่
คำหลายๆคำเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้บ่อย
แล้วก็ทีเนี้ยเขาไปเจอเด็กคนนึงเขาเคยเจอกันตั้งหลายปีไม่หลายปีหรอกเพราะเด็กๆเขาก็มาอยู่ได้ประมาณ5 ปีกว่าเนาะลูกพี่อ่ะ
อือฮึอืม
แล้วทีเนี้ยเขาคุยกันแล้วไปเจอกันยังไงไม่รู้เขาก็คุยกันเขาก็บอกว่าแม่คนเนี้ยแม่รู้จักไหมอ่ะไม่รู้จักได้ไงล่ะลูกก็ลูกนะดวงอ่ะนะดวงแม่ก็รู้จักหนูก็เคยไปงาน confirmation เขาจำไม่ได้
อือฮึ
เขาก็เลยบอกถามเขาสิเอาว่าแม่เขาชื่อดวงไหมเขาเขียนเป็นภาษาที่เนี่ยเนาะภาษาแดน
อืม
เออเขาก็บอกว่าแม่เธอชื่อดวงใช่ไหมเขาก็บอกว่าใช่ <laughs> เขาไปเจอกันที่ผับ เขาไปเที่ยวไอ
อือฮึ
the own Irish ไอนั่นแหละ
Irish pub
นั่นแหละเขาไปเที่ยวกัน ไปเจอกันแล้วน้องเขาเลี้ยงเหล้า
อืม
เลี้ยงเหล้าเนี่ยดู มันสุดยอดมากเลยนะ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
มันสวย มันสวยมากน้องนานา
ติดกันแบบ เป็นแฝดเลยนะ
สาม ดอกเลยนะ อีกดอกหนึ่งไม่รู้ไปไหน คือแบบสวยมาก ตัดไปตัดมาไม่เหลือถึงเรา
ตัดให้เยอะนะ
<laughs> จ้าเพราะว่าเอาหนัก
อืมเพราะถึงเอาไปเดี๋ยวไปที่บ้านเราก็ต้องตัด
ใช่
อีกอยู่ดี
โอ้โห นี่เน่าเอาไม่ได้เลย
ก็เลยแต่งให้สวยจากที่นี่ไปเลย
ใช่ใช่ไปถึงบ้านก็ไม่มี แต่พี่แพทยังอยู่ในป่าแรกกับป่าที่สองที่เราเข้าอ่ะ ป่าแรกที่พี่แพทเข้ากับป่าที่สองที่เข้ากับน้องนานา พี่แพทยังไม่ได้ตัด
อ่า
แต่อันนี้ตัดหมดแหละ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไปตัดที่บ้าน โอ้ยงามหลาย โอ้ชมไม่ได้เลย เน่าซะแล้ว เอาแค่นี้
อันนี้งามพี่แพทเนี่ยดูข้างในเนี่ย
งามงามอุ้ยสวยสวย อันนี้ไม่งามเลย
ต้องดูขาถ้าเป็นหนอนมันก็ไม่น่ากินด้วยอันนี้ไม่เอาเนาะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจ้ะไม่เอาโอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ๋าสวยเลิศดูเห็ดน้องหน้าคุณนะ โอ้ยน้องก็ได้เห็ดเยอะเต็มตะกร้าพี่แพทก็ได้ของพี่แพทมันตะกร้าใหญ่มันเลยเหมือนไม่เต็มแต่ก็โอ้โห
มีผลลัพธ์มาจากการที่ หาพี่แพทนะถึงได้เห็ดอ่ะ
ถึงได้เห็ดใช่ไหมพี่น้อง
หาย
หากันจนได้เห็ด <laughs> ไปพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
มาเจอพี่แพทหาย
คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้ะเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้ะพ่อแม่พี่น้องน้องนานาคนสวยนี่พี่น้องเมืองสาวใต้ตาคมพุ่นนะอุ้ยจมูกโด่งตาคมตาหักหลายพ่อแม่พี่น้องจ้ะไปแล้วจ้าอยู่ดีไม่แห้งสุภูสุขคนแล้วนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้าเนาะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะ